รู้ตนรู้ประมาณ ตนคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าไม่มีตัวไม่มีตน นั่นสอนโดยปรมัตถ์นะคือสอนอย่าง สูงสุด แต่พระองค์ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ความมีตัวตน โดย ธรรมดาสามัญ เรียกว่าโดยสมมุติ ที่ว่าสมมุติเพราะมันเป็นตนชั่วคราว ตนอยู่ได้ตั้งแต่เกิดถึงตายพอตายแล้วมันไม่เป็นตนนี้แล้วมันเป็นตนอื่นแล้ว เพื่อให้เราได้รับรู้รับทราบว่าเออ ไอ้ตัวตนธรรมดามันก็มีอยู่แต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าตนนี้มันเที่ยงแท้ถาวร มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็น เด็กเล็กเป็นเด็กวัยรุ่นจากวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้แก่เป็นผู้งำ แล้วในที่สุดก็เป็นผู้ที่ทำอะไรไม่ได้ ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ ตนเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ในขณะที่รู้ตนก็ต้องรู้ประมาณตน ว่าตนมีขนาดไหนมีความรู้ความสามารถขนาดไหนมีศักยภาพขนาดไหน อย่าไป ยิงยัดโสโอหังอย่าไป ทำตัวให้คุยโม้โอ้อวด เอาให้มันเป็นจริงตามที่มันเป็นจริงอยู่ เราคือเราเป็นอย่างไรขนาดไหน สำรวจตัวเองสำรวจฐานะของตัวเองให้ดี ภาษาปักใต้เขาเรียกว่าอย่าไปปีนเท่าอย่าปีนเท่ามันนะ ก็ก็รู้ตนให้ดีนะ รู้ตนดีแล้วก็ก็จะจะทำให้ เราวางตัวได้ดีแล้วก็ทำให้รู้ประมาณตนด้วย แม้แต่แต่งตัวนี่ก็ต้องรู้ประมาณนะ กินก็ต้องรู้ประมาณ ใช้สอยเงินทองก็ต้องรู้ประมาณ รู้ว่าเรามีเท่าไหร่เราจะจ่ายได้สักเท่าไหร่ เราเผื่อไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้สักเท่าไหร่อันนี้ต้องรู้ประมาณ ดีไปกว่านั้นรู้ประเมินด้วย ประเมินว่า พรุ่งนี้ภาวะเศรษฐกิจมันเป็นอย่างไร เดือนหน้ามันเป็นอย่างไรปีหน้ามันจะเป็นอย่างไรเก็บหอมรอมริบไว้เผื่อบ้างได้ไหม นะอย่าผลาญจะหมดในวันนี้อันนี้แหละจะทำให้เราสุขสบายไปนานๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่